ลายนึงลายนึงก็ประมาณเท่าไหร่
ยี่สิบห้าไปมันจะร่วงเยอะก็เน่า
ก็ก็ยิ่งตกอยู่กับเกษตรกร
ครับเพราะว่าเดือนหน้าสหกรณ์จะออกรถพ่วงมาเอง
เนี่ยปาล์มที่เราต้องการ
มาลากปาล์มเนี่ยไปขาย ส่วนต่างตรงนั้นก็เอาไว้เป็นค่าจ้างพนักงานค่าเช่า
แต่มันมีคนมา
สำนักงานต่าง
น้อยบางทีคันนึงติดแล้ว
ๆจะแทงให้ติดข้างๆนี้ลงมาเพราะตลายส่วนนี้คือไอ้ เม็ดส่วนนี้มันเป็นปาล์มเม็ดรีบมันจะปักลงไปได้ลึกแต่ถ้าส่วนนี้คือส่วนที่ว่ากะลามันหนามันจะแทงมันก็เข้า แต่ตรงนี้นะมันลงหายหายไปได้มันสามารถยกได้ ขึ้นเรียน
ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าพุงหรือนั่นหรือยัง
หน่วยงานในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในวันนี้ก็มาร่วมกันปรึกษาหารือเพื่อที่จะยกร่างแผนพัฒนาการผลิตปาล์มน้ำมันในจังหวัดพิษณุโลก ซึ่ง คณะผู้เกี่ยวข้องได้มาศึกษาแนวทางกันว่าในอนาคตเนี่ยปาล์มน้ำมัน จะสามารถ ขยายการผลิตในจังหวัดพิษณุโลกได้หรือไม่ซึ่งเราก็ได้ระดมสมองกัน ในเรื่องของพื้นที่ที่จะมีศักยภาพ โดยเฉพาะในเขตที่ไม่สามารถทำการเกษตรอย่างอื่นได้เช่นเขตที่มีน้ำท่วมซ้ำซากทำนาไม่ได้ผล ก็ถือว่าจะเป็นพืชทางเลือกให้กับเกษตรกร แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยการ พัฒนาหรือการขยายการปลูกปาล์มน้ำมัน จะต้องมีความร่วมมือกันระหว่าง หลายจังหวัดในเขตภาคเหนือตอนล่างเนื่องจากว่าการพัฒนา ในช่วงของการที่จะจัดตั้งโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยจะต้องมีพื้นที่อย่างน้อยประมาณสัก สามหมื่น ไร่ นั่นไม่ว่าจะเป็นจังหวัดสุโขทัยพิษณุโลก กำแพงเพชรอุตรดิตถ์เนี่ยทางกลุ่มเกษตรกรหรือสหกรณ์จะต้องมีความร่วมมือซึ่งกันและกัน แต่โดย ข้อมูลที่เราได้มาสำรวจเบื้องต้นในวันนี้ก็เห็นว่าก็มีความเป็นไปได้ในเรื่องของการให้ผลผลิต ซึ่งเงื่อนไขสำคัญของการปลูกปาล์มในจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยจะต้องมีแหล่งน้ำ เพราะว่าน้ำนี่จะเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้ผล เกษตรกรได้ผลผลิตสูง ปัญหาข้อจำกัดของปาล์มน้ำมันคือเรื่องของของน้ำซึ่งถ้าจะอาศัยน้ำฝนอย่างเดียวเนี่ยพิษณุโลกจะไม่เหมาะ มันต้องต้องมีระบบน้ำ แล้วก็ประเด็นสำคัญที่เกษตรกรที่สนใจเรื่องการปลูกปาล์มน้ำมันในตอนนี้จะต้องระวังระมัดระวังเรื่องเรื่องของการจัดหาพันธุ์ นะครับจะต้องเป็นพันธุ์เป็นพันธุ์ที่ได้มาจากแปลงเพาะที่กรมวิชาการเกษตรรับรองเท่านั้น นะครับถึงจะให้ผลผลิตดี ทางสหกรณ์ปาล์มน้ำมันพิษณุโลกและก็ ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องก็ กำลังที่จะ ศึกษาข้อมูลเพื่อที่จะร่างแผนการพัฒนาเสนอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นจังหวัดเป็นสภาเกษตรกรหรือท้องถิ่น นะครับ ผมคิดว่า ในอนาคตเนี่ย ในเขตที่มีปัญหาเรื่องการทำการเกษตรในพืชอื่นเนี่ยปาล์มน้ำมันก็อาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งของเกษตรกรเพื่อสร้างระบบการ ดำรงชีพให้มั่นคงเราไม่ได้หวังว่าปาล์มน้ำมันจะไปทดแทนพืชอื่นแต่หวังว่าถ้าสมมุติว่าเกษตรกรมีพื้นที่สัก จำนวนหนึ่งเนี่ยการที่จะมีข้าวโพดมีมันมีปาล์มน้ำมันมีไม้ผลมันจะเป็นระบบที่มั่นคง และจะทำให้เกษตรกรมีรายได้ตลอดปี